เปิดคลิปออกมาก็พบพ้อกันอยู่ทางครัวเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันในมื้อนี้ก็ฝนตกรินอีกแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ตกทุกมื้อทุกเว็นพี่น้องเอ้ย กลางคืนก็เบิดคืน ก็บ่ได้แฮงดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอส่ำนี่แหละ แต่ว่าตกทั้งเว็นทั้งคืน ถนนหนทางก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก็ยากมาลำบาก พบพ้อกันยามเช้าๆ เด้อเนาะ อยู่ทางเฮือนครัวของเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวอายทวนทวนอยู่พุ้น ก่อนสิไปทางเฮือนดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่ลูกสู่เต้ากินก่อน ก็ค่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีตอนเช้าๆ เด้อป้าลุงเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกอยู่ทางครัวของเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อก็มีแต่ฝนตก ยามใดก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกตลอด ก่อนสิไปเฮือนร่ำเฮือนดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ถ่าลูกถ่าเต้าก่อน ช่วยๆ ข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวก็พอช่วยแล้วละ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเนาะ สีมันมืดแน่พี่น้องเนาะ พบพ้อกันยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดี สวัสดี FC เด้อเนาะ มาพบมาพ้อกันอยู่ทางครัวเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาช่วยข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูหยังเด้เนาะ สู่ลูกกิน ก่อนสิไปทางเฮือนดีพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ไป สิไปตอนเช้าพี่น้อง ก็คือสิเป็นเมนูปลาเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ปลามาเมื่อวันก่อนพี่น้อง เป็นปลาดุกเนาะ เฮาก็สิได้ต้มป่น กินกับผักกับหญ้าอะไรเนี่ยเนาะ ป่นปลา ตอนนี้ก็ยังรินอยู่เนาะ เบิดคืน เบิดคืนก็เบิดคืน กลางเว็นก็เบิดมื้อ อย่างเช่นว่านี่ก็ไปเทื่อเฮือนดีก็ตกเบิดมื้อเว็นพี่น้อง เปื้อนก็เปื้อนเนาะ ถนนหนทางไปแทบบ่อยากได้ เฮ็ดไปก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ยามนี้ไปทางไหนก็ยาก ยังทันตื่นนอนอยู่ น้องชินนี่ก็ได้ แต่น้องชินก็ยังบ่ทันได้มา น้องชินก็ยังอยู่นอนเฮือนพ่อปู่ ฝนตกเพื่อเพิ่นสิได้มา เอาปลามาต้มก่อนพี่น้องเนาะ คือสิเป็นเมนูแจ่วปลามื้อนี้ แจ่วปลาสู่ชินกินเนาะ ต้มปลาก่อน ตัดภาพมาบัดนี้คือสิสุกอยู่แล้วพี่น้องเนาะ โดนเติบเลย ได้ปลาสองโตพี่น้องเนาะ เป็นปลาดุก ต้มใส่หน่อไม้ส้ม ป่นใส่กับหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยเนาะ แซ่บๆ เดี๋ยวเฮาสิมาป่นก่อน บั่วผักหอมเฮาเตรียมมาไว้เรียบร้อย เดี๋ยวสิตำใส่กับปลาเนาะ โอ้ย ฝนตก มาปรุงก่อนเนาะ ต้มน้ำลวกตำลึงเนาะ ตำลึงเฮาก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วเนาะ กินกับป่นปลา ลวกตำลึงกับปีกล้วยเนาะ ที่เฮาตัดเอาในเฮือนเฮานี่แหละ สิลวกต้มน้ำไว้ก่อน โอเค บรรยากาศฝนรินพี่น้องเอ้ย ป่นปลา มา หาหน่อยเบิ่ง เป็นหน่อไม้ส้มกับพริก พริกเฮาป่นใส่เลย พริกกะสุกเบิดเลยพี่น้องเนาะ ใส่พริกสุก พริกสุกเบิดแล้ว ก็บ่ได้ใส่พริกดิบ ใส่พริกดิบแซ่บ ป่นใส่หน่อไม้ส้ม เด้อ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนริน เห็นได้ปลาดุก ปลาดุกมาสองโตเนาะ ตำมันพริกกับอัน ขั่วหอมก่อนพี่น้องเนาะ กินป่นปลาตอนเช้ามานี่ ข้าวฮ้อนๆ บรรยากาศฝนรินแน่ ฝนกะตกบ่จักหยุดจักหย่อน ตก ตก ว่าตก หลายมื้อเลยพี่น้องเนาะ ตกแบบนี้ ตกบ่ได้แฮงดอก แต่ว่าตกทุกมื้อ ทุกคืน กลางคืนก็ตก กลางเว็นก็ตก ฮ้อนฮ้อน ปลาดุก ปลาดุกนา ถ้ายามนั้นนี่สิมันนะพี่น้องเนาะ ยามนี้ก็ยังบ่มันปานใด เพราะว่ายามเกี่ยวข้าวมันสิมันเนาะ ยามนี้ปลายังบ่ทันมัน เผ็ด ป้าใหญ่เพิ่นไปยามมื้อวันก่อนนั่นแหละ มื้อที่เฮาไป เฮาถ่ายคลิป ทำบรรยากาศตอนนั้นบ่ได้นะ บ่ได้ปลามานะ ได้ก่อนหั่นทางนี้ โอ้ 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 สองโต ตะโกนกินกัน สิกินเหี่ยวเนาะ กินบ่เบิดดอก สองโตก็ได้ ปลาดุกนาเฮาเอง แม่นปลาดุกพันเสะบ่ หน่อไม้สุกสิใส่เลย เชฟอะ มาหน่อยก็ได้ จักว่าสิเผ็ดแฮงบ่จักหน่อย แดงเป้ง ชิมกินน้ำบ่ได้แล้ว น้ำหน่อย ช่วยกันไกล ແປ້ງນົວກໍຊິເບິດເດ້ ເບິດໄວ. ຮຽບຮ້ອຍ. ເບິ່ງເນາະ ເນາະ ຫ້ອງຊິເຜັດແທ້. ຊີມເບິ່ງກ່ອນ ເຮັດແລກຍັງບໍ່ທັນຊີມ. ແຈ່ວປາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍດີແຫຼະ ແຊບແລ້ວ. ນີ້ຕັກໃສ່ຖ້ວຍ ລໍໄວ້ຖ້ານ້ອງຄຣີມ ນ້ອງຊິມເນາະ ກິນພ້ອມກັນ. ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງໂຕກໍບັກຫຼາຍ ກາງຖ້ວຍໜຶ່ງ. ປົ່ນປາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປົ່ນປາຕອນເຊົ້າ ບັນຍາກາດຝົນລິນ. ຮຽບຮ້ອຍ ກາງຖ້ວຍໃຫຍ່ ໄວ້ກ່ອນ ປິດໄວ້ກ່ອນ. ມາທາງນີ້ ນ້ຳຮ້ອນເດ້ ລວກຕຳລຶງກ່ອນເນາະ. ຕຳລຶງທີ່ເຮົາເກັບເອົາໃນເຮືອນເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ລ້າງຮຽບຮ້ອຍ ດຽວຊິລວກເລີຍ. ຕຳລຶງກັບປີ ຫົວປີທີ່ເຮົາເອົານຳເຮືອນເຮົາ ນ້ອງຊິມແກະອອກຖິ້ມເບິດ ຍັງເຫຼືອນິດໜ້ອຍ. ລວກຕຳລຶງກ່ອນ. ປີເຮົາກໍຊິລວກນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າອັນຜູ້ໃດບໍ່ມັກກໍບໍ່ລວກພີ່ນ້ອງ ກິນດິບກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາລວກໜ້ອຍໜຶ່ງ ລວກນ້ຳຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ກິນດິບກໍແຊບ. ພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າລວກ ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ ລວກໃຫ້ມັນສຸກໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍ.
ນ້ອງຊິມກໍດຽວຊິເອົາໄຂ່ມາຕົ້ມໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະໄຂ່ແມ່ນ້ອງອິນເຕີເພິ່ນຊື້ມາ ເພິ່ນແບ່ງໃຫ້ເມື່ອວານເນາະ ເພິ່ນຊື້ມາແລ້ວກໍແບ່ງໃຫ້ຫຼານ ກໍເລີຍຊິເອົາມາຕົ້ມຖ້ານ້ອງຊິມ ວ່ານ້ອງຊິມຍັງບໍ່ທັນຕື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ມຖ້າເພິ່ນກ່ອນ. ອຶບ ເປື້ອນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍາມຝົນ ເປັນຍາມຝົນ ດຽວເບິ່ງສັງກາປຽກເປຍເບິດເລີຍ ຂ້າງນ້ຳຮ້ອນ. ຕົ້ມໄຂ່ ມັນກໍຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຜັກເນາະ ເປັນຜັກກິນກັບປົ່ນປາ. ຕົ້ມໄຂ່ໄວ້ໃຫ້ນ້ອງຊິມ ໄຂ່ສອງໜ່ວຍ. ໂອ້ ແຕກຊະແລ້ວເນາະ. ຕົ້ມໄວ້ກ່ອນ ລໍໄຂ່ສຸກ ແລ້ວກໍລໍນ້ອງຊິມເພິ່ນຕື່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຕອນນີ້ກຳລັງຕົ້ມໄຂ່ໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນສອງໜ່ວຍ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆກໍຝົນຕົກລິນ ຕົກກໍຕົກ ຕົກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົກຖະໜົນຫົນທາງຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປກະນ້ຳຄັນກິນຕີນແມ່ນງ່າຍ. ກະພາຊິລໍກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຕອນເຊົ້າ ແລ້ວກະພາກັນໄປທາງເຮືອນດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມຄືເກົ່າຄືເດີມເດີເນາະ ກຳລັງໃຈຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະມາເຮັດກິນຖ້າລູກຕອນເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ພ້ອມບັນຍາກາດຝົນລິນ. ຕອນນີ້ກໍຍັງຕົກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງບໍ່ທັນຢຸດ. ກະມາອັດຄລິບຖ້າລູກຖ້າເຕົ້າເພື່ອລູກຊິມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍນ້ອງຄຣີມກໍຍັງບໍ່ທັນມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນເວລາ 7 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະນ້ອງຊິມເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນລຸກຊ້ຳເນາະ ຝົນຕົກລິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບັນຍາກາດແຕ່ນອນນີ້ດອກ ພູເຂົາໃນນາເພິ່ນກໍງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ອັນຂ້າງບ້ານຂ້າງເຮືອນເຮົາເນາະ ເປັນນາຂອງເພິ່ນ ເຂົ້າເພິ່ນກໍງາມຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າກໍງາມ ຫຍ້າກໍງາມ ຫຍ້າຄັນນາກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍ ເປັນນາບ້ານເນາະ ເລີຍເຂົ້າງາມແດ່. ເອົາຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະພໍປະມານນີ້ເດີເນາະ ພົບພໍ້ກັນອີກຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄລິບນີ້ກະມາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍທຳຕອນກິນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຄືຊິຖ້ານ້ອງຊິມເພິ່ນຕື່ນເນາະ ກໍຊິໄປເຮືອນລຳເພິ່ນດີພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພົບພໍ້ກັນອີກຄລິບໜ້າເນາະ ຄລິບນີ້ກະກຳລັງໃຈເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນສຳລັບກຳລັງໃຈຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ລານ້ອງແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.